สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เรามากับอาจารย์มอสกับมือมิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
มาหาพ่อแต้มกับอาจารย์สร้างครับถามเขาว่าเพิ่นไปอย่างม้ามือนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเลย
โอ้ทีนี้
โอ้ สวัสดีครับผม
มาเป็น
ป้าแต่งตัวอยากรอแม่ชุดยีนแม่ป้
สวัสดีค่ะ
มาตรฐานบ่ของแท้เนาะ
า
อ๋อมันคือมัว
โอ้บ่เห็นนะพากันไปใส่บุญเนี่ย
สุดยอดเลยครับมื้อนี้มือว่างครับกับนัดกันมา เตรียมสิ่งเตรียมของหลายๆอย่างครับมื้อนี้ไปได้อย่างมาเนี่ย ไปได้อย่างมาเนี่ยผมมื้อเนี่ย
คนกันไป
วันนี้แค่คลิปอยู่ลงคลิปไปพี่น้องเพิ่งเดินบ่
ลงแล้วดิ
เป็นในสภาพ
นี่นะใกล้ล้างได้แล้วนี่นะ ไปเปิดตอนนั้นละดี
ว่า
ไป มาว่ามีตัวนี้
ไว้ไกลเลยไม่กล้องกระไร
เออ
เอ๊ะ
เอา
เออ รถก็เสียงดังเนาะ
ไปทางไหนกันดิ
ยืนอยู่ข้างหน้าคุณนะเนาะ
เนี่ย
ก็เลย มานัดเจอกันอยู่นี่ร้าน อัพมิวสิกนะครับ
นี่จะไปเอารถ
อยู่จรัญสนิทวงศ์
ยังว่าแบบรถจ้างมันทำยังกลับบ้านยาก เพราะจากนี้ไปลังสิตมันไกลแต่ไม่เนาะ
ด้านใน โอ้โหพอแต้มนั่งอยู่ในห้องแอร์คุยอยู่เลยโอ้ อาจารย์มาเป็นอาจารย์นักดนตรีมาตั้งแต่เป็น
เดี๋ยวไม่ตามเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ตั้มทำหมด ต้องรถไปนะ
ล็อกรถยังมอด
อะไรได้คุณ
มอดล็อกรถยัง
นี่พ่อแต้มก็อยู่นี่ครับ
แล้วว่ามันหลับเนาะ ดีครับ
ครับผม
ผมนี่ตีมาแล้วที่กัน ปิดก็ได้
ขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นบันไดอีกทีนะครับตรงนี้
ครับผม ถ่ายคลิปไปดูได้เนาะ
ได้ครับได้
ครับผม
ห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำด้านบนเลยครับ
ไอ้สร้างว่าเบิ้งบอก ว่าเบิ้งบอก
อยู่ข้างเทิงครับ
อันนี้เขามาถึงโซนยามาฮ่าครับของบดีเป็นคาวาซากิกับฮอนด้า
ครับข้าวบนที่ครับ เบิร์ดแล้วเนาะ
เบิ้งครับ
ผมไม่ใช่เด็กครับผมคือพลัง
กองชุดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็ใช้บริการอยู่ดีนะครับ แต่ตอนนั้นบริมาให้อาจารย์อึ่งมาก
อาจารย์อ้ำเดียว
อาจารย์อ้ำนี่
อ้ำมาเดียว
ฟ้ากองไฟฟ้าเจ้าไหม
ไหน
ที่คือ มวนอยู่ แต่คือมาเรียกเบิ้งนะครับว่าเขาจะได้ กองเอียงครับไปใส่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ฝากให้มาซื้อเขาไปของนำ
หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วไม่อยู่นี่แหละนี่นะ คือไม่ ต่างชื่อมัน
โอ้อาจารย์สร้างยังมาเรียกกองเองได้บ่เนี่ย
โอ้มันอันใดเนี่ยนอนนอน ไฟใหม่ไฟใหม่มันห่างเลยเนี่ย เห็นไหม
ถึกไฟดิเพิ่นเนาะ
ตึกไฟใหม่เลยเนี่ย มันออกมาขายนะเห็นไหม
มีแม่ ตอนซื้อกันจังซี่ล่ะ ที่สาวน้อยเพชรแพงกับรุ่นนี้แต่ว่าตอนซื้อก็แบบนี้เด้ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นจังไดบุ
เป็นแบบไหนพูดดิ
อันนี้ขอบวินเทจไปแล้วตอนนี้
เป็นยังไงมันเถอะ
สีสนิม
นี่ได้สี่สนิมดี
แม่น
อันตอนนี้อันนี้ดิ
ตอนแรกก็เบิดเป็นแสนด้วยกันเด้
ฮะ
นี่ DW
นี่แล้ว
โอ
เราจะใส่เอ้ง
งามเนาะ
นี่ต้องมากล่องตีเนาะเพื่อนให้ตีว่ะ ตีก็ตี
โอ้รถดีกับงามเนี่ยละ นี่สัญญาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใช้อยู่คือรุ่นนี้นะครับ ซื้อจากนี่นะครับ
อันใดเบิ่งอันใดนะ
กองชุด
อันใด
แล้ว
อันใดที่มาเบิ่งออก
อันนี้เสนียสาวน้อยใช้อยู่นี่รุ่นนี้
บอตอนอันต่อไปไหมนี่นะครับ
นี่ก็มาเบิ่งนี่แหล้วก็มาเลือกเอานี่แหละว่า
ชุดนี้ชุดนี้ดิ
อยากได้แบบใดอันใดจังใดมาคุยนำเพิ่นนี่แหละ สิได้รุ่นใดค่อยไปเบิ่งคลิปอาจารย์มอด มีตั้งแต่ หลักหมื่นฮอดหลักแสน
ตีไม่ได้ตอนนี้
เตะบอลกันมาทั้งร้านพี่ ระบมกันทุกคน
นี่จะเอาใส่ๆจังซี่ ไปสบีไปเอาผ้าใส่รถไป เอากุญแจอยู่นี่
เดี๋ยวรถคันนั้นอีกเดี๋ยวรถไอ้
รถทุกเครื่องปั่นไฟสรุปว่ามื้อนี้เมื่อวานนี้ได้รถทุกเครื่องปั่นไฟมื้อนี้ได้เครื่องปั่นไฟ แล้วก็ยิ่งนี่ก็มาหากองอีก เอาเดี๋ยวพ่อแต้มที่กลับก่อนครับ ไปที่ละไปเอา อ๋อ กุญแจรถพ่อดิ
อยู่กับชนหมดละ
บ่อยู่ตั้ม อยู่กับตั้ม
ตั้มเด็
นี่ตั้ม
ตั้ม ตั้มกุญแจรถเหรอตั้ม ตั้มกุญแจรถ
มัด นั่งนี่บัดถ่ายรูปหน้าปกบัดนะ ไอ้ช่างยืนข้างบัดนี้เพราะถ่ายรูปหน้าปกเนี่ย บ้าเอ้ย พี่เอาขี้ลิกนี่
นะ
พี่เอาขี้ลิกนี่
โอ้หลายเบิดท่านแล้ว
เนาะ
ตัวอยู่มุมฤดูกาลนี่ก็เป็นสีนี้หรอก
ครับมันอยู่ในห้องสิคืออยู่
แม่น
เอาไปโชว์คือ
มาลุ้นกันเอามอดสนใจตัวใดต้องสอบถาม เดี๋ยวค่อยจบคลิปนี้ก่อน พี่น้องไปเบิ่งคลิปปุ่น เอามืออื่นก็อีไปคุยกับผู้กำกับครับมืออื่นก็อีเปิดตัวผู้กำกับคนใหม่ นะครับให้พี่น้องส่งกำลังใจให้บอสโจนะครับหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับมืออื่น สีมันจะดีเลยเนาะ เหลือม
น้ำยังอีก
โง่เลย เงาก็ เงากับสีรถยนต์พุ่นเหรอ เงากับสีรถยนต์พุ่นวะ เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ